สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปี 2567 สำหรับปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวง ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภ ในวันที่ 30 เมษายน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนตนุโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ตลอดปีนี้ทั้งปี เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านการเงินตลอดทั้งปีอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความเบิกบานแจ่มใส เพราะมีความสุขจากการที่ได้รับผลประโยชน์ด้านการเงินและด้านการงาน ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปีนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ช่วงระยะต้นปีระหว่างเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการเดินทางระยะใกล้ๆ โชคลาภในการลงทุนด้านธุรกิจการเงินมักจะมีอยู่เสมอๆ การเสี่ยงโชคด้านธุรกิจการเงินก็มักจะส่งผลดีประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิด ระยะวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่ดีและมักจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้ง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสย้ายราศีโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้กระแสเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ธุรกิจด้านการค้าขายการหมุนเงิน และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน จะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงิน ในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนจะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากธุรกิจด้านการงานอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนเช่นหนี้สินเงินทองเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไปและไม่คิดคาดหวังว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนรถหายของรักหายเช่นแหวนสร้อยนาฬิกาหายก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดฝันและจะมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักช่วงปลายปีนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 9 มีนาคม ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนขยันทำงานเป็นอย่างมากเป็นผู้ที่โชคดีมีงานทำอยู่ไม่ขาดด้านการงานส่วนใหญ่มักทำด้วยความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง ส่งผลให้ด้านการงานเจริญก้าวหน้ามีเกียรติและชื่อเสียงเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ระยะวันที่ 9 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน ช่วงนี้ธุรกิจด้านการหมุนเงินหรือธุรกิจด้านที่เกี่ยวข้องกับการเงินเช่นอาชีพการค้าขายอาชีพการทำงานในอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลายลงและผ่านปัญหาต่างๆไปได้โดยดี หลังวันที่ 2 เมษายนถึงวันที่ 27 เมษายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะขยันด้านการงานเป็นอย่างมากจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่ไม่ขาด การลงทุนด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องและหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวกับด้านการคบหาสมาคมการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบใหม่ๆตามกระแสนิยม เช่นการสื่อสารทางออนไลน์ด้านการงานจะลื่นไหลคล่องตัว อุปสรรคและปัญหาต่างๆจะคลี่คลายตัวลงไปในทิศทางที่ดี สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จ สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง ญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะวันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ด้านการงานช่วงนี้จะมีการคิดใหม่ทำใหม่ สร้างสรรค์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และจะประสบผลสำเร็จด้านผลงาน ระยะวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ช่วงนี้ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง แต่ด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง หลังวันที่ 9 กรกฎาคม ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิ ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ด้านการงานจะเจริญและคล่องตัว ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ติดขัด จะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดี ระยะวันที่ 2 สิงหาคมถึงวันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 21 กันยายน ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก พ่อค้าแม่ค้าจะเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย และจะมีกิจการเป็นของตนเอง อีกทั้งจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด และด้านการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ ด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก อาจจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ระยะวันที่ 21 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับ ระยะวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆรายได้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดเวลาอีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักอีกทั้งการงานด้านต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ สำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นความรักจะสดใสหวานชื่นข้อขัดแย้งใดๆที่เคยบาดหมางจะผ่อนคลายลงและจะกลับมาคืนดีเหมือนเดิมอีกทั้งจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นต่อเนื่องจากช่วงต้นปีสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ ระยะวันที่ 21 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาช่วงนี้จะได้บุตรธิดาสมดังปรารถนาครับ บุตรธิดาจะเป็นคนดีเมื่อเติบโตขึ้นจะช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัติตนให้เป็นที่ชื่นชมของบุพการีสมเป็นกุลบุตรและกุลธิดา ระยะวันที่ 9 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคมสำหรับคนโสดในช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้จะได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆขัดขวาง คนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตรักจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักกับญาติพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น จะได้ทำมาหากินร่วมกันและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ ส่งผลให้มีความสุขเป็นอย่างมากและปรองดองกันเป็นอย่างดี เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 1 กันยาถึงวันที่ 21 กันยายนช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักเป็นคนที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและไม่ทอดทิ้งกันผู้ที่ได้พบจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วจะเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองและอาจได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิมความรักจะสดใสหวานชื่นซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีด้านความรักช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องใฝ่หาเพราะความรักจะมีมาเองคนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีฐานะแตกต่างกันมากแต่ก็จะไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางด้านความรักถ้าแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินความรักและครอบครัวด้วยความผาสุก สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้จะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็จะยกโทษและให้อภัยซึ่งกันและกันอีกทั้งยังให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคาร ระยะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพธนุ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคอยู่เสมอๆไม่ขาดและมักจะได้ลาภลอยอยู่บ่อยครั้งช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจึงมักจะมีโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะมีโชคลาภจากรายได้พิเศษด้านธุรกิจต่างๆวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 23 เมษายนระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใดก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวังโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีโชคอยู่เสมอๆสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่ 1 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 มิถุนายน ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคมการติดต่อเจรจาและโชคลาภจากการเดินทางระยะไกลๆอีกทั้งจะมีโชคจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและมีโชคจากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าช่วงวันที่ 2 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างมั่นคงถาวรไม่อืดอาดล่าช้าระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภในธุรกิจด้านต่างๆอยู่ไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ควรระมัดระวังอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคนอาจส่งผลเสียหายในที่มาของด้านโชคลาภได้ วันที่ 13 กรกฎาคมถึงวันที่ 26 สิงหาคม ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจต่างๆและได้รับความนิยมในผลงานเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านผลประโยชน์และรายได้ควรควบคุมผลประโยชน์และรายได้ให้ดีโชคลาภส่วนมากที่ได้มาระยะนี้มักจะเป็นโชคใหญ่ สภาวะด้านโชคลาภช่วงกลางปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้จะมีโชคด้านมรดกพินัยกรรมและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลและต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดระยะวันที่ 19 ตุลาคมโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานช่วงนี้ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดแต่สภาวะด้านโชคลาภก็ชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ ช่วงนี้โชคลาภใหญ่ยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ